เซกิชิด อย่างนี้ลูกชิดลูกเซกิชิดลูก ชิด ชิด เดินชิดลูกเดินชิดลูกนี่ลูกเซกิทางนี้ลูกมา ช้าๆลูกช้าๆเก่งมากช้าๆลูกเซกิเดินชิดลูก เดินชิดเซกิเดินชิดลูกเดินชิดเก่งมากเซกิชิดเซกิช้าๆลูก เดินชิดลูกชิด เซกิช้าๆฟังสั่งช้าๆช้าๆลูกช้าๆเซกิ เซกิมาลูกมา เซกิชิด หยุดยืน ชิด ยืน ยืนชิด ยืน เซกิ นั่ง คอยนั่ง คอย เซกิ รางวัลเก่งมาก เซกิชิด ชิด ชิด ชิดเซกิชิดเซกิหยุด นั่ง ดีมากลูก เซกิเก่งมากลูก เซกินั่งคอย เห็นได้รางวัลนั่งคอยกันลูก มีรางวัลให้คอย อะไรอะไร เราต้องรับฟังคำสั่งนะลูกนะ เราดีมาก คอย คอยเซกิมองเซกิ เซกิเก่งครับลูกดีมากลูก ต้องฟังเซกิต้องฟัง เซกิ เซกิหน้ามอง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  เซกิเป็นหมายว่าเรารับคำสั่งอยู่เซกิ เซกิ เซกิ เซกิสวัสดี คอยเก่งมากเก่งมากดีมากสวัสดีคอย เก่งมากอย่ามือมาแตะอย่ามือมาแตะไม่ได้เก่งมากลูกดีคอยไว้ลูกคอยไว้ลูก คอยไว้ลูกคอยไว้เซกิเก่งมากลูกเก่งมากลูกดีมากลูกเซกิเก่งมากลูก ดีมากลูกเซกิเก่งมากลูกดีมากลูกดีมากเก่งมาก เก่งมากดีมากดีมากดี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 เก่งมากดีมากดีดีเก่งมาก รางวัลลูก เซกิลงมาเซกิคอยเดี๋ยวไปสั่งท่าอื่นคอยเซกิคอย คอยเซกิเล่นเซกิเซกิหันหน้ามามองลูกหันหน้ามามองเซกิชิด ทำได้แต่ฟังคำสั่งไม่ได้นะลูกนะ รู้จักคำสั่งแล้วก็ต้องฟังคำสั่งสิ ไม่ใช่ว่ารู้จักคำสั่งแล้วไม่มองแล้วไม่ทำตามก็เหมือนเดิมนะเซกิ เราต้องรู้จักการรับฟังก่อนเลย มันก็ไม่มีผล ถ้าเราไม่มองเราไม่ตั้งใจเซกิ เซกิเซกิหมอบลูก เซกิมองลูกนะ เซกิหมอบ เซกิคอย เก่งมาก คอย เซกิคอย คอย เซกิชิดลูก ชิดเร็ว เซกิชิด โอ้เก่งมากเซกิเดินชิด นิ่งๆนะลูกเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆนะ5 ที 5 ทีเซกิเร็ว ชิด เซกิชิดอย่างนี้ลูกชิด ชิดเซกิช้าๆลูกช้าๆชิดเซกิเดินชิดช้าๆลูกเซกิเดินชิดช้าๆเร็วชิด เซกิชิดดีมากเก่งมากลูกเซกิหยุด เซกิ เซกิ รางวัล ดีมากดีมาก เซกิ ยืน เซกิเก่งมากเซกิ เซกิ นั่ง เซกิคอย ดีมากเก่งมาก รางวัล เซกิคอย เซกิคอย เซกิคอยเซกิ ดีมาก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 เซกิเก่งมาก เซกิ เซกิดีมากเซกิ คอย เซกิ คอย คอยเซกิ เก่งมาก เซกิ หมอบ หมอบยังไงลูกหมอบยังไงเซกิเร็วๆลูกหมอบ เร็วๆลูกเร็วๆดีมากเก่งมากดีมากเซกิ เซกิคอย ระวัง เซกิเซกิ เซกิเก่งมากเซกินั่ง เซกิ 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 เซกิมองที่มือคุณฝึกลูกเซกิขอมือขอมือสิลูกขอมือก่อนเซกิขอมือเซกิสวัสดี เซกิสวัสดี shake hand ลูก shake hand ด้วย shake hand ด้วย shake hand ด้วยเก่งมากลูกเซกิ สวัสดีคอย สวัสดีคอยเซกิเอามาลูกเอามานั่งสวยๆลูกนั่งดีสวัสดีคอยเซกิเก่งมากลูก ดีมากดีมากเก่งมากเก่งมากดีมากดีมาก ทุกครับดีสิลูกทุกครับอย่างนี้ทุกครับอย่างนี้ ทุกครับเก่งมากดีมาก สวัสดีคอยเซกิเก่งมากดีมากเซกิเก่งมากเซกิกินช้าๆลูกกินช้าๆลูกกินช้าๆเซกิกินช้าๆเก่งมากลูกเซกิกินช้าๆลูกช้าๆลูกช้าๆเก่งมากดีมากดีมากดีมากเก่งมากเก่งมากดีมากลูกดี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  เก่งมากดีมากดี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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากดีมากดีมากดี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 เก่งมาก โอ้เอาวันเซกิ เซกิคอย เร็ว ชิดเร็ว เซกิชิดดีๆชิดเร็ว เซกิชิด เซกิ ทำตามคำสั่ง แหม เพิ่งกลับมาใส่ เพิ่งกลับมาใส่ให้อิสระตั้งหลายวัน กลับมาใส่แล้วไม่ยอมต่อต้านอีก นะ มาเดินดีๆเร็ว หยุด เดินหยุด เดินเร็ว ชิด เร็ว เจกิชิดยังไงมาเร็ว ยังไม่ทำอะไรเลยลูก
โอ้
มาเดินมาสิ
ยกี
ไม่เอาแต่ใจนะเซกิโดนครูฝึกดุนะ อยากโดนดุเหรออยากโดนดุไหม อยากโดนดุไหม จะกินไหมขนมเนี่ย
ไม่กิน
ไม่ได้
ไม่กินแล้ว
ไม่เอาแต่ใจมาเดินมานี่ เร็วๆเดินมาเร็วๆเซกิไม่ดื้อ เดินมาสิ เดินมาสิเร็วๆเร็วๆเร็วๆเดินดีๆสิลูกเซกิ หยุด นั่ง จากที่ทำได้อยู่ เห็นไหมตอนที่เราฝึกครั้งล่าสุดนี่ใส่เชือกเขาก็ไม่เป็นอะไรนะ พาเดินพาอะไรมาอาทิตย์นี้เห็นไหม จังหวะที่เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย รูปแบบการมอง อีกแบบนึงไปเลยครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ ไม่ทันเดี๋ยวครูฝึกต้องรีบ ซื้อโซ่มาใส่ เดี๋ยวเซกิเขาจะดื้อมากกว่านี้ ตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่ลูก
ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ค่อยได้เล่นแล้วทำไมคุณป้าไม่ให้เล่นเหรอ
ค่ะอ่านหนังสืออะ
อ่านหนังสือสอบเนี่ยช่วงนี้กลางภาค
ไม่ใช่มหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ไปดูทีวีแทน เกมเล่นเกมเบื่อแล้ว
นะ อยากย้ายมาอยู่กับคุณหมอแล้วเหรอ
ก็สลับบ้างครับบางคืนก็นอนนู่นบางคืนก็นอนนี่
เก่งมาก ดีมาก เก่งมาก ดีมาก เก่งมาก ไม่ชอบขนมแบบนั้นชอบขนมแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่เคยให้กินนะเพิ่งซื้อมาลองให้มันลองครับ
เหรอ เขาชอบไง
สงสัยกินอันนั้นจนเบื่อแล้ว
เจกิถ้า ก็ ไม่กินใช่ไหมโอเคไม่กินไม่เป็นไร ชิด ชิดเร็ว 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 หยุด เดินหยุด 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 นั่ง เร็วๆสิ คอย ดีมากเก่งมาก เอาไหม ไม่เอาไม่เอาไม่ให้แล้วนะ อิ่มอะไรมาหรือเปล่า
อืม
เจกิ
อืม
เจกินั่ง นั่งเร็วๆลูกนั่งเร็วๆนั่งเร็วๆเร็วที่ลูก มาทางนี้ ทางนี้ เก่งมาก ก็ทำได้ มาเดิน หยุด เห็นไหมพอเขารู้ว่าเราไม่ยอมเขาแล้วไงเขาต้องแต่คราวนี้เขาจะคิดว่าเขาต้องเดินละ ตอนแรกก็คือเขาไม่อยากจะเดินเขาจะดูซิว่าเขาจะต่อต้านเรา เขาไม่ยอมเราไงพอคราวนี้เขารู้แล้วว่าครูฝึกไม่ยอม เขาก็เลย เดินตามก็ได้วะอะไรประมาณนี้ มาเดิน เร็ว ทางนี้เดินดีๆเร็วๆเร็วๆเร็วเลย เร็วๆเลยเดินดีๆเร็วๆ เก่งมากดีมาก อยากดื้อดีนะเดินดีๆเร็ว เก่งมากเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ต้อง เข้าใจว่าเขาสุดท้ายเขาก็ต้องเดินอยู่ดี นะลูก คอย ทำตามแค่นี้แหละ เนี่ยต้องให้กลับมาใส่โซ่อย่างนี้เหมือนเดิมมาเจกิชิด ชิดเร็วชิด แค่นี้แหละ เก่งมากเร็ว ดีมากลูก เก่งมาก ชิดเร็ว เร็ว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 เก่งมากดีมากเจกิชิด กลับมาเหมือนเดิมแล้ว มาเร็วมา ชิดเร็วเจกิเร็วเร็วเร็ว ชิดเร็ว เก่งมากเจกิดีมาก เป็นไงล่ะเจอครูไม่ยอมไม่อยากจะเดินใช่ไหมเห็นไหมหยุดเจกินั่ง เจกิเขารู้ไงว่าครูฝึกไม่ยอมแล้วเขาก็เลยต้องทำตาม กลับมาเหมือนเดิมแล้วโอเค อ่ะรางวัล เร็วเอาไหมรางวัลเอาไหม เร็ว
ก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องโคตรดี ชาแนลของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ จากทางช่องเราค่ะ